สวัสดีค่ะ วันนี้อีป้า HAPPY พาไปเที่ยวอีกแล้วค่ะ ทุกคนไปกันค่ะ go go ค่ะ ผาเก็บตะวันวังน้ำเขียวจ้า ไปกันจ้าทุกคนไปเที่ยวกับอีป้า HAPPY กันค่ะ หลังจากเราจ่ายตังค่ารถและค่าที่พักเรียบร้อยนะคะ เราลงทะเบียนเรียบร้อย เราก็ขับรถเข้าไปใน ผาเก็บตะวันกันค่ะ เข้ามาถึงนะคะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่คนมาแวะชมวิวกันค่ะ จุดชมวิวนี้นะคะ มันก็จะอยู่ติดกันกับลานกลางเต็นท์เลยค่ะ ถ้าเราเดินเลาะตรงด้านหน้าผาด้านหน้านะคะ ก็จะเดินไปหาลานกลางเต็นท์ได้เลย แต่ถ้าเราเอารถเข้ามา เราจะต้องขับอ้อมไปค่ะ เพื่อที่จะไปจอดรถแล้วก็กางเต็นท์นะคะ แต่ถ้าเดินเดินหากันได้เลยค่ะ ระหว่างลานกางเต็นท์กับจุดชมวิวนี้ วันที่เรามาเป็นวันอาทิตย์นะคะ คนไม่เยอะค่ะ สบายๆค่ะ อากาศก็ดีดีค่ะ ท้องฟ้าปลอดโปร่งโล่งสบายทั้งๆที่เป็นหน้าฝนนะคะ แต่ตอนที่เรามาถึงเนี่ย ท้องฟ้าสวยค่ะ สบายๆ ไปค่ะทุกคน ไปจุดชมวิวผาเก็บตะวัน ไปดูวิวกับอีป้า HAPPY กันก่อนเลยจ้า วิวสบายตาสบายใจมากเลยค่ะทุกคน ก็จะเป็นวิวภูเขานะคะ สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ มองไปแล้วสบายตามาก มุมนี้จะเป็นมุมที่มีหนังสติ๊กยักษ์นะคะ เพื่อที่จะให้เราเอาเมล็ดพันธุ์ใส่ลงไปในหนังสติ๊กยักษ์ แล้วก็ยิงไปเพื่อที่จะปลูกต้นเมล็ดพันธุ์นั้นค่ะ
เราก็เริ่มมองหา location เราก็ได้ที่ที่เราจะจอดรถนอนแล้วค่ะ จุดนี้มุมนี้เลยจ้า วิวสวยๆ นี่คือแผงโซลาร์เซลล์ของเรานะคะ เราผลิตไฟใช้เองค่ะ อยู่ที่อุทยานไม่มีไฟให้ใช้นะคะ แต่เราก็มีพัดลมเย็นๆเป่าสบายชื่นใจค่ะ เพราะเราผลิตโซลาร์เซลล์ ใช้เองค่ะ
ลมแรงมากทุกคน ตอนนี้เราดัดแปลง tarp เราใหม่นะคะ กดข้างให้ลงต่ำค่ะ ใช้เสายึดตรงนี้สามตัว ไม่งั้นสู้ไม่ไหวค่ะ ดูลมนี่ค่ะทุกคน ลมแรงมากจ้า เอาอยู่ค่ะ เอาอยู่ แล้วมันก็ตกจริงๆค่ะทุกคน ไม่มีเปียกค่ะ นั่งในรถมองสายฝนวนไปจ้า อากาศเย็นสบายค่ะทุกคน
แล้วนี่ก็คือบรรยากาศหลังฝนตกนะคะ อากาศก็จะชื้นๆหน่อยประมาณนี้เลยค่ะ
ป้า HAPPY นึกว่าหนีไปแล้ว
เต็นท์ทับเราก็ยังโอเคอยู่ อยู่ในสภาพที่ดีแม้เมื่อกี้นี้ลมจะแรงมากค่ะทุกคน ตอนนี้เริ่มมีหมอกมาค่ะ
หมอกมาเพียบเลยค่ะทุกคน
หลังฝนตก หมอกมาแล้วจ้าทุกคน
อันนี้คือบรรยากาศหน้าเต็นท์เรา หมอกปังเลย
ดูสิคะ หมอกเยอะแยะเลยค่ะทุกคน นี่จะเป็นบริเวณห้องน้ำนะคะ จะมีห้องน้ำสร้างใหม่ ห้องน้ำที่นี่สะอาดสะอ้านค่ะ อาบน้ำสบาย แยกระหว่างห้องอาบน้ำและห้องส้วม อย่างดีเลยค่ะ สะดวกสบายดีค่ะ น้ำก็เย็นชื่นใจ
หมอกมาแล้วจ้าทุกคน ที่นี่อุทยานแห่งชาติทับลาน ที่นี่คือผาเก็บตะวันค่ะ มีหมอกเบาๆเลยนะคะ หลังฝนตกหมอกปังมากค่ะทุกคน
ตราบใดที่เรายังไปไหวนะคะ ขับรถได้เอง เดินทางได้เอง เราจะเห็นสิ่งมหัศจรรย์ของธรรมชาติอยู่เรื่อยๆนะคะ จะได้ออกไปพบเจอโลกข้างนอก เห็นไหมคะ หมอกลอยขึ้นเต็มเลยค่ะ ชีวิตธรรมชาติบำบัดสำหรับวัย ห้าสิบ อัพแล้ว คือรู้สึกว่าสบายตาสบายใจค่ะบรรยากาศดีสูดโอโซนเต็มปอด สบายมากๆค่ะ เวลาไม่เคยรอใครนะคะ ตัดสินใจแล้วออกมาเที่ยวค่ะ โลกใบนี้ยังมีอะไรรอเราไปพบเจอ รอเราไปสัมผัสเยอะแยะมากมาย การท่องเที่ยวมีหลายสไตล์ให้ได้ไปกันนะคะ แนะนำนะคะ คนสูงวัยเช่นพวกเรา ไม่ต้องอยู่บ้านเป็นโรคซึมเศร้าเหงาหัวใจ
หมอกขึ้นหนักมากค่ะ
อุทยานแห่งชาติค่าเข้าก็ไม่แพงนะคะ แล้วก็บรรยากาศสวยงามค่ะ เดี๋ยวนี้ห้องน้ำอุทยานสะอาดนะคะ สะดวกสบายค่ะ สาวสูงวัยมาได้สบายๆ แต่อีป้า HAPPY จะเลือกที่จะไม่เหมาลานค่ะ ถ้าเหมาลานก็นอนไม่ได้เหมือนกันค่ะ
เขาหายไปแล้วค่ะตอนนี้
ก็จะปลอดภัยนะคะ ก็จะมีเต็นท์หลายๆเต็นท์นอนเป็นเพื่อนกันไป การเข้าอุทยานนี่ก็เลยไม่ ไม่ ไม่น่ากลัว แล้วก็ไม่อันตรายค่ะ แล้วตอนนี้อีป้า HAPPY เปลี่ยนแนวมานอนในรถตู้ก็จะเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว เดินทางสะดวกง่ายค่ะ โอ้ยดูหมอกสิคะทุกคน หมอกเยอะมากๆ อากาศอะไม่ต้องพูดถึง เย็นสบายมากๆค่ะทุกคน ดูสิคะหมอกเพียบเลยค่ะทุกคน เที่ยวหน้าฝนเราก็จะได้สัมผัสบรรยากาศประมาณนี้นะคะ โรแมนติกมากๆค่ะทุกคน เสียดายอีป้า HAPPY มาคนเดียว ก็จะสดชื่นดื่มด่ำกับบรรยากาศแต่เพียงผู้เดียว แต่ไม่มีปัญหาค่ะ เราก็มีภาพมาฝาก เอฟ ซี ค่ะ ที่นี่ก็จะแบบหมอกมาปังๆเต็มอย่างเมื่อกี้บ้าง แล้วก็หายไปบ้าง แต่ก็จะยังมีหมอกลอยฟุ้งๆขึ้นมาจากข้างล่างอยู่ตลอดเวลาค่ะ เที่ยวหน้าฝนก็จะเคี้ยวชอุ่มพุ่มไสวอย่างเงี้ยค่ะ บรรยากาศดีเย็นสบาย มีหมอกมาทักทายตลอดๆค่ะ นี่นะคะ รถตู้นอนของอีป้า HAPPY ค่ะ วันนี้อีป้า HAPPY จุดเป็นตะเกียงรั้วค่ะ ให้บรรยากาศที่แบบฟินๆ สบายๆ อบอุ่นค่ะ ก็เลยเปลี่ยนแนวมาเป็นจุดตะเกียง แล้วแผงโซลาร์เซลล์เราก็วางชาร์จไว้ได้ตลอดนะคะ ตราบใดที่พระอาทิตย์ยังไม่ตกดิน มันก็จะชาร์จค่ะ แต่ว่าก็จะชาร์จตามกำลังของแสงอะนะคะ สบายๆค่ะ มีไฟใช้สบายๆเลย กับชุดโซลาร์เซลล์ชุดเล็กนี่ของอีป้า HAPPY บรรยากาศค่ะ ชิลๆกันไป หลังฝนตก อากาศก็เย็นสบายนะคะ มีหมอกลอยมาเอื่อยๆเรื่อยๆ พระอาทิตย์เริ่มจะลาลับขอบฟ้าไป แต่ก็ไม่ค่อยเห็นพระอาทิตย์หรอกค่ะ เพราะว่าเมฆหมอกเยอะมากๆ บางทีเขาก็หายไป เพราะว่าหมอกลงเยอะๆ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งมันก็จะสลับมาเป็นหมอกจางๆ ลอยเป็นก้อนๆ เอื่อยๆ สลับกันไปมาแต่มีหมอกตลอด สบายๆค่ะ นั่งจิบไปมองหมอก มองวิว บรรยากาศดีดีค่ะทุกคน ตอนนี้ข้างล่างก็เริ่มเปิดไฟกันแล้วนะคะ ก็จะเห็นดาวบนดินเล็กๆน้อยๆ สบายตาสบายใจไปค่ะ ชิลๆตามประสาของอีป้า HAPPY ค่ะ ชอบใช้ชีวิตในวัน slow life ออกมาดูเขา แต่ตอนนี้เป็นหน้าฝนก็ได้แถมออกมาดูหมอกด้วยค่ะ ทริปนี้อีป้าเจอหมอกปังๆหลายที่เลยค่ะ สบายตาสบายใจมากเลยค่ะทุกคน ถ้าเบื่อในเมืองแล้ว ลองออกมาใช้ชีวิต วังน้ำเขียวไม่ไกลกรุงเทพนะคะ สบายๆมากเลยสวัสดีค่ะ เริ่มเช้าวันใหม่ ด้วยความสดชื่น ดูบรรยากาศรอบๆสิคะ อากาศดี บรรยากาศสบายตาสบายใจอีกแล้วค่ะทุกคน ฟ้ายังไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่นะคะ ยังมีเมฆหมอกขมุกขมัวอยู่ แต่อากาศดีค่ะ ฝนไม่ตกสบายๆจ้ะ เราก็มาออกกำลังกายยามเช้า ด้วยการเดินไปถ่ายไป เพื่อจะเก็บมาฝาก ทุกๆคนได้รู้สึกดีและสดชื่นไปกับอีป้า HAPPY นะคะ นี่คือหนังสติ๊กยางที่เขายิงเมล็ดพันธุ์กันเมื่อวานนี้ค่ะ วิวสวยมากๆเลยค่ะทุกคน สบายใจจริงๆเลยวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ตื่นขึ้นมา แล้วก็รู้สึกสดชื่นสดชื่นค่ะทุกคน ก็จะมีสองจุดนะคะ ที่เป็นหินเขียนว่าผาเก็บตะวัน ตรงนี้จะเป็นจุดอยู่ตรงจุดกางเต็นท์ค่ะ มุมนี้ก็จะสวยมากเหมือนกันค่ะ มองด้วยตาสวยจริงๆ แต่เราเก็บภาพมารายละเอียดก็ จะไม่เหมือนกับ มาสัมผัสมาดูด้วยตาของตัวเองนะคะ ถ้ายังไงมีโอกาสแวะมาเลยค่ะ ผาเก็บตะวันอุทยานแห่งชาติทับลานค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศสบายๆ หญ้าสวยเขียวสดชื่นมากเลยค่ะทุกคน มีโอกาสมาแวะ ดูวิว มาแวะ ชม ความเป็นธรรมชาติของที่นี่ เหมือนอีป้า HAPPY นะคะ ชีวิตคนเรา อะไรก็ไม่แน่นอนค่ะ มีโอกาส ก็ไขว่คว้าหาความสุขให้ชีวิตตัวเองกันไว้นะคะ อีป้าก็พยายามที่จะมีความสุขกับชีวิตตัวเองในทุกๆวันค่ะ ไม่มีใครเกิดมาเต็มร้อยนะคะ อีป้าก็ไม่เต็มร้อยเหมือนกันค่ะ ชีวิตก็มีขาดบ้าง แต่เราก็พยายามเติมเต็มชีวิตของเราเองค่ะ เติมเต็มชีวิตเราด้วยตัวเราเอง ให้มีความสุข ที่รู้ๆตอนนี้ก็คือสุขใจ ร่างกายก็พลอยดีขึ้นไปด้วยนะคะ เมื่อก่อนตรงนี้เป็นคาเฟ่นะคะ ด้านซ้ายมือ เขาบอกว่าณเดชน์มาถ่ายทำหนัง แล้วก็เลยสร้างทิ้งไว้ให้กับทางอุทยาน อุทยานก็เลยมาทำเป็นคาเฟ่ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยมีคน เขาก็เลยปิดไปแล้วค่ะทุกคน คาเฟ่นี้ นี่ค่ะ เป็นทางเดินที่ว่า เราบอกว่าเชื่อมไปติดกับ จุดชมวิว นี่คือทางเดินทางนี้เลยค่ะ เราก็มาเดินตามรอยต่อ ของ ริมขอบหน้าผาของ ผาเก็บตะวันนะคะ ก็จะเป็นตามนี้เลยค่ะ เหมือนอีป้าเดินวนไปวนมานะคะ เพราะว่าพื้นที่มันก็ไม่ได้กว้างใหญ่มากอะค่ะ มันก็จะมีสถานที่ที่เป็นสวยๆก็คือด้านริมผาทางด้านนี้ค่ะ ที่เป็นจุดชมวิวแล้วก็เป็นจุดกางเต็นท์ด้วย ก็จะมี จุดให้ถ่ายรูปหลายจุดนะคะ ทั้งชิงช้านี่ ทั้งระเบียงที่เอาไว้สำหรับ ให้เราได้ ยิงหนังสติ๊กยักษ์ สวยค่ะ คนก็จะมาถ่ายรูปจุดนี้กันก็เยอะค่ะ วันนี้ไม่มีคนแต่เมื่อวานคนเพียบเลยนะคะ จุดเนี้ย สบายๆค่ะวันนี้ อีป้าก็เลยเก็บภาพมาให้ทุกๆคนได้ดูกันอย่างสบายตาสบายใจเลยค่ะ ธรรมชาติบำบัด บำบัดทั้งจิตใจ บำบัดสายตา ตอนที่อีป้ายังไม่ได้อายุขนาดนี้ อีป้าก็ไม่ชอบเที่ยวธรรมชาติขนาดนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วการเที่ยวธรรมชาติเนี่ยไม่เลือกวัยนะคะ จะอายุขนาดไหน ถ้าเรารักธรรมชาติเราก็สามารถมาเที่ยวได้ สบายๆค่ะ พอได้ลองมาสัมผัสกับธรรมชาติจริงๆแล้ว จะติดใจเหมือนอีป้า HAPPY ค่ะ ทุกวันนี้อีป้า HAPPY มีความสุขมากกับการได้ออกไปเจอภูเขา
ฟ้าเปิดแล้วนะคะ
เจอต้นไม้ใบหญ้าความเขียวขจี แล้วก็ หมอกปังๆนี่เป็นอะไรที่ตามล่าหาหมอกมาตลอดนะคะ ทริปนี้เราก็ได้เจอหมอกแบบ
อากาศดีมากค่ะ
ปังๆเลยค่ะ สุดมากจริงๆค่ะ ถ้าอยากเจอหมอกเราต้องออกมาเที่ยวหน้าฝนนะคะ
อากาศดีตอนนี้เขาเก็บกันแล้ว
จะเจอความ สดชื่นของความเขียวขจีแล้วก็หมอกด้วยค่ะ
เหมาลานเราไม่ไหว เดี๋ยวเราจะต้อง กลับแล้วค่ะ
มื้อเช้าของเราค่ะ เรากลับมาทำมื้อเช้าทานง่ายๆสบายๆนะคะ เราก็จะทาน นมถั่วเหลืองผสมงาดำที่เป็นผงค่ะ พกพาง่ายสะดวก เราก็จะมาชงทานนะคะ แล้วก็จะมีชาที่เป็นชากันค่ะ กันจริงๆค่ะ กัญชาเลยค่ะ เพื่อที่จะได้นอนหลับสบายนะคะ และนี่คือไข่ลวกค่ะ เรากำลังลวกไข่อยู่สองฟองนะคะ จะได้ไม่เป็นอัลไซเมอร์ค่ะ แล้วก็จะมีผลไม้ตามฤดูกาลกับวิวสวยๆ อากาศดีๆนะคะ ผลไม้เราก็แวะซื้อเลยค่ะ ผ่านหน้าสวนไหนเราก็เลยได้ทานผลไม้ที่หวานอร่อย เพราะเราซื้อจากหน้าสวนเลยค่ะ บรรยากาศยามเช้า ยี่สิบห้า องศากำลังสบายๆค่ะ นี่ค่ะผลไม้สดๆที่เราซื้อมาจากสวนค่ะ เราแวะจอดซื้อตามหน้าสวนเลย
ไข่ลวกป้องกันอัลไซเมอร์ของเราค่ะ
แล้วนี่ก็คือไข่ลวกของเราได้แล้วค่ะ ไข่ลวกใส่พริกไทยเยอะๆนะคะ จะได้ไม่เป็นอัลไซเมอร์ค่ะ แดดเริ่มออกฟ้าเริ่มสดใส เราต้องเก็บเต็นท์ลาจากผาเก็บตะวันแล้วค่ะ อีป้า HAPPY ก็ฝาก คลิปนี้นะคะ ถ้าใครสนใจอยากไปเที่ยวเหมือนอีป้าบ้าง ไปเลยจ้า ผาเก็บตะวัน วังน้ำเขียวลานอุทยานแห่งชาติ ทับลานค่ะ สบายๆค่ะ ผาเก็บตะวันนี่ก็จะอยู่ใกล้กับเขาแผงม้าด้วยนะคะ เที่ยวผาเก็บตะวันเสร็จ เราก็ไปเขาแผงม้ากันต่อได้เลยจ้า ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ได้เดินทางไปสบายตาสบายใจเหมือนอีป้า HAPPY นะคะ ออกมาใช้ชีวิตกันค่ะ โลกภายนอกมีอะไรให้เราค้นหาอีกเยอะแยะค่ะ อย่าหงอยเหงาเศร้าใจอยู่ที่บ้านนะคะ เติมน้ำมันมาหาอาหารเล็กๆน้อยๆมา เราก็ได้ออกมาเที่ยวแล้วค่ะทุกคน เตรียมกายเตรียมใจให้พร้อม ร่างกายแข็งแรง จิตใจแข็งแกร่ง เราก็ออกมาเที่ยวพบเจอสิ่งดีๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติแสนสวย ผู้คนที่เป็นมิตรในการกางเต็นท์ เราก็จะพบเจอสิ่งดีๆเหล่านี้ได้ แค่เราก้าวออกมาจากบ้านค่ะ ออกมาใช้ชีวิตกันนะคะ ทุกคน ขอฝากขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามคลิปของอีป้า HAPPY ค่ะ เดี๋ยวอีป้า HAPPY จะทำคลิปเที่ยวสนุกสนาน ตามประสาอีป้า HAPPY ให้ได้รับชมกันอีกนะคะ ทริปหน้าไปดูกันนะคะว่าอีป้า HAPPY จะไปไหนกัน ไปเที่ยวด้วยกันนะคะทุกคน รักค่ะ จากใจอีป้า HAPPY จ้า